อ้าย ตัวนี้แล้วบ่ฮู้ยาย ตัวใดคุมเนี่ย <laughs> นัวแล้วทางมันเปื้อน ยังให้พามา <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง แฟลชก็บ่ได้ปิดซ้ำ ผู้ใดแชท ผู้ใดแชทมาฮะ
เออ จับน้ำสิเป็นหยัง
ผู้ใดแชทมาหาบัดนี้ บ่เห็น โอ้ย ตลาดบ่
เอาสิมาเจียกน้ำใส่
จอดก่อน ให้เข้าไปก่อน นาแชทยังมา
หนูมาเฮ็ดหยังหนู ไปซื้อตะนางมาไปก่อหนึ่งไป
ให้ไปซื้อตะนาง
ไปเอา ไปโลดมา เขาทางบ้านจะมันสีดอกออกเลยเนาะ
เราให้ไปซื้อตะนางอีหยังบ่จัก
ซื้อตะนางอีกใส่
น้องใส่สิ
ทางหน้าเที่ยง ไก่มีแต่ตัวใหญ่
ไก่เฮาน่ะลงกันสลายก็ได้ โอ้ นี่ก็ยังให้พามาเนาะ พี่น้องเอ้ย พากันลงตลาดกับสามแม่ลูก สองแม่ลูก
ไปดิพี่น้อง
อ้าว
มันใกล้พี่น้องเอ้ย หยอดไปนี่นี่เนาะ ก็ฮอดเลย
เบิ่งขีดน้ำมันพี่น้อง ขีดน้ำมันก็ฮอดตัวอีแล้ว สงสัยสิได้อยู่กันย่างกลับจะไปดัง มันมีบ่ยายครับ
โดย
มีบะโอย มีบะเผา
หมากตาล โอ้ หน้าบักน้อยก็สิออกสิเบิด
มีบ่มีไปร่วมเป้งนำกันจ้า
โอ้ โจดอยู่ไสลูก โจดใหญ่ นี่ได้
ทางไป
ตายแล้ว ก็อยากก็ลงขี้ต้มแล้วก็อยู่
ให้มันขับรถมาเดียวมันคือมันปวดแขนนี่เนาะ ปล่อยเลยติ
ลมหยัง ลมใบหยัง บ่ใบมะขาม
พี่น้องเอ้ยทางก็เปื้อนเปื้อนได้
คนท่าก็หยุด
นึกว่าทางเปื้อนทางเปื้อนก็บ่จักทางเปื้อน <laughs> ถ้าบ่มีเดี๋ยวสิหัวดังๆนะตลาด <laughs>
จักว่าสิเฮ็ดหยัง ฝนตก
เบิ่งแล่นเลข3เบิ่งก่อน
โดย
โอ้ยเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย
ทางหน้า
ข้าวก็ออกช่วงพายุ
ทางหน้า
โอ้ยเถียงนา ข้าวก็ออกช่วงพายุแท้เด้ ยาเฮาใจโรงเรียนคันบ่เห็นแล้วตีกลับ <laughs>
มันมีเหี้ย เลาะเขาได้ใหญ่พา โอ้ไป
จอบก่อนนี่แหละแจโรงเรียนนี่แหละ <laughs> พร้อมอวยกลับค่ะ โอ้ยมีรถอยู่ <laughs> มีรถอยู่ค่ะ
เห็นบ่ลูก เห็น หาที่เอาหยัง
จับดีๆจับดีๆข้อยสิซิ่งนี่
โอเค
จับดีๆข้อยสิซิ่งจับดีๆ
เสียแต่ฝนตกเนาะ ฝนบ่ตกตาย คือสิ่งอะไรอีกเลย ค่ะ
โอ้เบิดหันก็ลงเข้าหัว
น่ะเขาเจ้าส่งลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วเขาเจ้า
โอ้ยช้อนสำคัญ <laughs> มีแนวอยู่แนวกินอยู่บ่
มาแล้ว นี่น้องคน
เปิดเพลงอีกละ ในสายคนขายนะยาย
นี่ เอ๊ะ
จอดแถวนี้แหละ
ต้องเขาใน หยอกกันอย่าหยอกกัน ไอ้น้องลูก โอ้มีหอยงูสับ
อ้ายเบิ่ง ยับรถไปก่อนหน่อยหนึ่งตันทางเขา
เจ้าเรียกทางนั้นก็ได้อีก คือสิบ่มี
เจ๊ตลาดมันนี่ขึ้นคือมันมีดแท้ คือบ่มีคนแท้ตลาดพวกนี้ ตอนนี้แล้วเนาะยายเนาะ
เออเออ
ในสายคนมาวางขายตลาดตัวยาย โอ้ย อุ้ย บ้านน่ะคือมาเปื้อนคักแท้เหรอ
ทางเปื้อน มา มา มาอุดหนุนแหน่กบปลานี่
โอ้ย กบปลาว่าซั่น ค้างเต็มอ่างอยู่
มันบ่มีจักคนก็มานั่งจิบเบียร์แต่บัดนี้
อ๋อ จิบเบียร์เบย
ฝนตก กบก็เต็มถังอยู่นี่นะ
ร้านขายหมู มีแต่กบกับปลาส่วนหลายเนาะมื้อนี้ โอ้ แตกต่างกับมื้อนั้นโดยสิ้นเชิง มีแต่หมูทั้งหน้า เอ้า กบกับหมูแค่นั้นแหละ แล้วก็ปลาพี่น้อง เออ เฮ้ย คือแตกต่างกับมื้อนั้นแท้เหรอ แน่ ลูกชิ้นนี่แหละ บ่มีแนวกินกับลูกชิ้นนี่
บ่ คันฝนเซาแต่ว่านี่ก็โอเคอยู่ น้ำมากระดอกกระเดี้ยเนาะ มันก็บ่มีคนแล้วเนาะ
บ่มีกับสุกหน้า ซะ ฝนเซาอยู่ดอกสุกหน้านี่ ของ
แค่แม่นสิหลายเนาะมื้อนี้เนาะ แต่ฝนบ่ตกนะ ของสุก
เสื้อเด็กน้อยก็เต็มอยู่ เสื้อเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เสื้อผู้ใหญ่ ไป ไป ไปกินเลย
ไป อย่าไปถือเสื้อ
เมื่อพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวกิน ปลาไผมาแต่ไสกูเดี๋ยวนะ มาแต่ตลาดแล้วค่ะ ไม่ได้อะไรหรอก เงียบ โอ้ย คือตัวน้อย แม่นกะปูเด้อยายเอ้ย โอ้ย ถิ่ม ถิ่ม สกปรกเด้ ถิ่ม ถิ่มให้เป็ดนอกพุ้น อย่าออกไปนอกเด้อ มันเปื้อนนั่น โอ้ย ถิ่มมาคุย หนูเห็นตัวหนึ่งมันเต้นออกมา หนูก็ไปปล่อยอยู่คลองพู้นแหล้ว ตัวส่ำนี่แหละ ส่ำ
นึกว่าโมโนเอามาบ่
โอ้ย เอามากับตัวน้อยเกิน บ่รู้สิเฮ็ดหยัง เอามาก็ได้
มันตัวน้อยเนาะ
มื้อเช้านี้เฮ็ดคอกเป็ดพี่น้อง เข้าไปเบิ่งก่อน เฮ็ดคอกเป็ดอ้อมเป็ดไว้นะคะ มันออกไปกินข้าว มันพาลูกพาหยังออกไป แล้วก็ไปหม่นป่าข้าวมุ่นเบิด ก็เลยเฮ็ดคอกไว้ เฮ็ดอ้อมตาหน่างไว้ แล้วก็เปลี่ยนน้ำ ฝนตกก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง เพราะย้านโทรศัพท์เปียก โทรศัพท์เปียกมาอันตรายนะ โทรศัพท์ตาย ไม่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปให้คุณแม่ดู นี่ม้างตาหน่างเขียวนี่ อ้อมใหม่เบิด นี่เปลี่ยนน้ำดูสิ เขียว แล้วมันก็ลื่น มันสิคายน้ำมาทางลุ่มนะ เซยกวาดออกบ่เบิดเมื่อยเนาะ บัดนี้โตนั้นมันก็พูนองอยู่ทางเทิง โตเฮาปล่อยออกบ่เบิดเนาะ นี่ก็สิเป็นปลาข่อปลาดุกที่เอามาจากบ่อนต่างๆ เนาะ โหน่เอามาแหน่ โน่นนี่นั่นแหน่ เอามีเอามาแหน่ ยามอยากก็ตักไปกิน ปลาเข็งก็เริ่มใหญ่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เห็นปานใดดอก เพราะมันคายน้ำ โอ้ย ตัวนั้นนะพี่น้องนั่นนะ เริ่มใหญ่แล้วปลาเข็งก็ได้ นี่ตัวนั้นใหญ่มากเลย นี่พี่น้อง ใหญ่อันนี้ นี่ไม่ใช่เลย อุตส่าห์ซูม ไม่เห็นเลย ปลามีตัวใหญ่ๆ <laughs> โอ้ย มีตัวใหญ่ๆ นะพี่น้องเนาะ โอ้ย ตัวนี้ใหญ่อีหลีนี่ ใหญ่มากเลย ตัวนี้ก็ใหญ่นะนี่ หากยังบ่ทันพอขายดอก ใหญ่ตัวนะ ตัวนี้ใหญ่ สวยเฮ็ดคนเดียว แอบไปเบิด แต่ว่าพากันหม่นออกเบิดบ่จัก <laughs> คือบ่เห็น ย้านอยู่นี่ หม่นออกเบิดบ่จัก หม่นทางใดวะ เอ้า หม่นทางใด ฮะ บ่เห็นซ้ำ หมุนออกทางใดวะ หือ บ่เห็นเลยพี่น้อง หมุนทางใดเนาะ หมุนออกทางนี้บ่ มันหมุนออกทางนี้ ย่านหมุนว่านี่อยู่ ให้มันเตียงไปก่อน เลยหาจับเข้าใหม่